สวัสดีค่ะทุกคน จินเอง อยู่ในห้องทำงานนะคะ ออฟฟิศพยาบาลค่ะทุกคน <laughs> ทำงานอีกแค่ไม่กี่วันก็จะได้กลับไทยแล้วทุกคน เย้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 เป็นออฟฟิศที่ทำงานนะคะ แต่ว่า ให้ดูไม่ได้ ให้ดูไม่ได้ <laughs> มันเป็นกฎของที่ทำงานนะคะทุกคน จิตใจจริงนี่อยากแบบโหอยากถ่ายอยากโชว์มาก <laughs> เอาลง YouTube แต่กฎก็เป็นกฎค่ะทำไม่ได้เนาะทำไม่ได้ <laughs> แม้แต่จะเอาความลับของที่ทำงานออกมาเล่าก็ยังทำไม่ได้เลยค่ะทุกคน ทำงานแค่อีกไม่กี่วันก็จะได้หยุดยาวกลับไทยแล้วค่ะทุกคนเย้ เลิกงานแล้วค่ะทุกคน ตอนนี้จินก็อยู่ห้องเปลี่ยนเสื้อผ้าเนาะ อยู่ล็อกเกอร์ของตัวเองอะไรเงี้ยนะ แล้วทีนี้เราก็ต้องแบบเปลี่ยนเสื้อผ้านะคะ แล้วก็เอาชุดนี้ไปใส่ในถุงส่ง laundry นะคะทุกคน นี่ค่ะทุกคน เสร็จแล้วเราก็ถอดเสื้อผ้านะคะ แล้วเราก็เอามาใส่ไว้ในถุงนี้ค่ะ เพื่อที่จะส่งไป laundry นะคะ laundry ก็จะทำการซักรีดนะคะ แล้วก็เอามาให้พนักงานใส่นะคะทุกคน เนี่ยค่ะทุกคนก็ประมาณนี้ เขาก็มีถุงให้เห็นไหมเขามีถุงสำรองให้ด้วยนะคะ ถ้าแบบนี้โชว์ได้ค่ะทุกคน เพราะว่ามันไม่ใช่แบบว่าการทำงานว่าเราทำยังไง แล้วก็เห็นหน้าลูกค้าอะไรเงี้ยนะคะ ไม่ได้ แต่แบบแค่โชว์ว่าถุง laundry แล้วเอาผ้าใส่ตรงนี้อย่างเงี้ยได้ค่ะทุกคน <laughs> แต่ถ้าเป็นไปได้อย่าทำเลยก็จะดีนะคะ <laughs> กลัวผิดกฎค่ะ กลัวถูกไล่ออกนะ งานทุกวันนี้หายากค่ะทุกคน โอเคค่ะ เดี๋ยวเราออกไปดูข้างนอกกันนะคะ บรรยากาศข้างนอกนี่ นี่เป็นเวลาตอนจะ 3 ทุ่มแล้วนะคะทุกคนนี่เหลืออีก 7 นาทีนะ <laughs> เลิกงาน 3 ทุ่มแล้ว ออกจากตึกก่อนเวลาเฉยเลย จริงๆแล้วก็คือถ้าวันไหนที่จินยังทำงานยังไม่เสร็จนะคะบางทีอ่ะจินก็กลับบ้าน late นะคะ นี่นะคะทุกคนจินก็เปลี่ยนชุดเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็เตรียมพร้อมจะกลับบ้านนั่นเองค่ะ เลิกงานแล้วเลิกงาน 3 ทุ่มนะคะ ค่ะ ก็เนี่ยค่ะ สงสัยพูดไปพูดมาว่าจะถึง 3 ทุ่มแล้วทุกคน <laughs> สรุปออกงานตรงเป๊ะ <laughs> ตามเวลาที่กำหนดเลยว่ะเนี่ยดูดิคุยไปคุยมาเห็นไหมจะ 3 ทุ่มแล้ว <laughs> ก็คือลืมค่ะทุกคนลืมเอามือถือคืนออฟฟิศนะคะ ลืมมือถือมันเป็นมือถือที่แบบคนที่เขากะขึ้นเวรอะคนที่เขาต้องขึ้นเวรต่อจากจินนะคะเขาต้องการมือถือนะคะสำคัญมากเลยนะคะ ถ้าเราเกิดเอากลับบ้านไปด้วยนี่คือ ยังไงก็จะต้องเอามาคืนที่ทำงานค่ะทุกคน มันจะต้องเสียเวลาเลยแหละ เพราะว่ามันสำคัญมากค่ะทุกคน ไม่คืนไม่ได้เลย โอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศข้างนอกกันค่ะว่า เนี่ยเวลา 3 ทุ่มนะ เวลามันมืดแล้ว แต่ความเป็นจริงนะคะ บรรยากาศของฟินแลนด์นะคะ ยังไม่มืดค่ะ <laughs> เวลามันมืด แต่ความเป็นจริงอ่ะ มันไม่มืดข้างนอกอ่ะ มันยังสว่างอยู่เลยค่ะทุกคน เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศฟินแลนด์หน้าร้อนนะคะ ว่า 3 ทุ่มเนี่ย มันสว่างไสวแค่ไหนคะทุกคน นี่มัน 3 ทุ่มหรือว่านี่มันบ่าย 3เนี่ย <laughs> แดดนะคะ ยังมีอยู่สว่างไสวเหมือนตอนกลางวันเป๊ะเลยค่ะทุกคน ทั้งๆที่มันเป็นเวลากลางคืนแล้วนะคะ แต่ว่ามันไม่มืดค่ะทุกคน สลับกันกับตอนหน้าร้อน เอ้ยหน้าหนาว <laughs> หน้าหนาว อันนั้นก็จะจ้องแต่จะมืดอย่างเดียวเลยค่ะ <laughs> โอเคค่ะ วันนี้จินไปก่อนนะคะทุกคน ถ้ายังไงเดี๋ยวพบกันใหม่นะคะ คลิปหน้าจะเป็นอะไรนั้นบอกไม่ได้เลยค่ะ <laughs> ต้องกดติดตามไว้นะคะ ไม่รู้ว่าจะทำคลิปอะไรออกมาทางที่ดี กดติดตามจินไว้นะคะ ทุกคนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของจินค่ะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะสำหรับทุกคนที่มาส่งกำลังใจให้มาดูติชมได้เลยนะคะ ไม่ต้องกลัวนะคะ จินไม่โกรธนะคะ ดีใจด้วยซ้ำนะคะ เพราะจินจะได้ปรับปรุงวิดีโอของตัวเองนะคะ ให้มันดีขึ้นนั่นเองค่ะ ส่วนวันนี้จินไปก่อนนะคะทุกคน บ๊ายบาย บ๊ายบาย